เพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ รัฐบาลได้ดำเนินการตามนโยบายในการปรับลดภาษีนิติบุคคล รวมทั้งภาษีบริษัท เพื่อเตรียมเข้า เอ อี ซี และมีภาษีสู้กับประเทศเพื่อนบ้านได้ เพื่อให้เกิดการลงทุนจากต่างประเทศเพิ่มขึ้น ทำให้ค่าจ้างเพิ่มขึ้นตามกลไกตลาด ส่งผลให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืน ซึ่งการปรับลดอัตราภาษีนิติบุคคลจากอัตราร้อยละ สามสิบ เป็นร้อยละ ยี่สิบสาม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และจัดเก็บในอัตราร้อยละ ยี่สิบ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จะช่วยกระตุ้นให้เศรษฐกิจขยายตัวถึงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด จากสมมติฐานที่ภาคเอกชนจะมีการนำเงินในอัตราร้อยละ สี่สิบ ของเงินที่ได้ลดภาษีกลับไปลงทุนใหม่